เป็นคนส่วนมาก หกสิบสี่ ล้านคน เพราะปัญหาของประเทศวันนี้เป็นปัญหาของนักการเมืองที่ไม่ถึง หนึ่งพัน คน ที่กำลังประทำให้ประเทศเกิดความวุ่นวาย และต้องการแย่งชิงอำนาจ ผมเรียนหุ้นส่วนด้วยความปรารถนาดีโดยเฉพาะคนในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยส่วนมากก็รู้จักผมทั้งนั้นเลย นะฮะ ตั้งแต่ตัวเล็กยันตัวใหญ่ คนเล็กยันตัวใหญ่คนใหญ่ นะครับ ทางออกมี แต่ขอให้ท่านยึดมั่นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ การจัดตั้งรัฐบาลซึ่งไปพาดพิงถึงพรรคการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์ และพรรคภูมิใจไทยจนเป็นที่มาของการออกประนามกันเองของพรรคประชาธิปัตย์ นะความไม่แน่นอนนะฮะบอกท่าทีจะพร้อมจะตั้งรัฐบาลของเสี่ยหนูนะฮะกับทางฝั่งเพื่อไทยไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
มองว่าการโหวตวันที่สี่นั้นเป็นทางสะดวก เงื่อนไขที่ก้าวไกลไม่ร่วมแล้ว
ก็ วันที่สี่ก็วาระก็ ทางท่านประธานสภาก็เรียกประชุมแล้ว เราก็เป็นไปตามวาระ ยังไงก็ตามก็คงต้องมีการพูดคุยกันก่อนนะถ้า เอ่อ ฝ่ายที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล จะต้องการให้ทางพรรคภูมิใจไทยมีทีท่าอย่างไร แต่วันนี้ตอนนี้เนี่ยวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่วันที่สอง มันเป็นวันหยุดด้วยนะวันนี้ บ่ายสี่แล้ว เขาก็คงคิดว่าเป็นวันหยุดก็เลยยังไม่มีการติดต่อ
ตอนตอนนี้ไม่มีพรรคก้าวไกลแล้วตอนนี้ภูมิใจไทยมีเงื่อนไขอะไรอีกบ้างหรือว่าหมดแล้วตอนนี้ อยากเห็นอะไรอีก
ยังเหมือนเดิมครับ ตามแถลงการแนวทางของพรรคภูมิใจไทยก็อย่างที่บอก ไม่มีหนึ่งสองไม่มีการแตะหนึ่งสอง ไม่มีการสนับสนุนให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ที่จะแถลงข่าว ในส่วนของการประชุมใหญ่พรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้นะครับ ผมเรียนนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ย ผมขอประณามพฤติกรรม ซึ่งผมคิดว่าเป็นพฤติกรรมที่เลวร้าย ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์มาก่อนเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คำประกาศอุดมการณ์ของพรรค เมื่อวันที่หกเมษายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะครับ โดยข้อที่หนึ่งก็คือ พรรคจะดำเนินการ การเมืองโดยวิถีทางอันบริสุทธิ์ แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับประชาธิปัตย์มันสร้างความเสียหายประชาธิปัตย์เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ย ผมจึงจะออกมา แถลงข้อเท็จจริงเป็นครั้งแรก ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ซึ่งการ ไม่ครบองค์ประชุม ไม่สามารถที่จะดำเนินการประชุมได้ทั้งสองครั้งที่ผ่านมานะครับ โดยครั้งแรก ในวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับ แล้วก็มาครั้งนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่เกิดโดยธรรมชาติ แต่เกิดโดยพฤติกรรม ของกลุ่มคนบางกลุ่มในพรรคประชาธิปัตย์เอง ซึ่งผมต้องขอโทษไปยังสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ด้วยที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ มีการ ให้องค์ประชุมออกจากห้องประชุม มีการให้องค์ประชุมไม่ลงชื่อในการประชุม มีการให้องค์ประชุมไปเที่ยวประเทศลาว เพื่อไม่ต้องมาประชุม ซึ่งผมถือว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่เลวทรามมาก มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์ ที่เป็นสถาบันทางการเมือง นะครับ ผมอยากจะฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วยปลุกจิตสำนึกของคนในพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ผมรู้ว่าเชื่อว่าเขารู้ว่าเขาทำพฤติกรรมอะไรกันอยู่ ขอให้มีจิตสำนึกรักพรรคประชาธิปัตย์สักนิดเถอะครับ ผมเชื่อว่าถ้าจิตสำนึกกลับคืนมา ประชาธิปัตย์จะเดินไปข้างหน้าได้ ประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่มีระเบียบมีข้อบังคับ เราไม่สามารถทำอะไรโดยลำพัง ทำอะไรโดยที่เรามีความคิดส่วนตัวได้ ประชาธิปัตย์มีกฎข้อบังคับ แต่วันนี้เนี่ยทุกคนมาฉีก ข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์เสียเองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เสื่อมถอย ซึ่งผมในฐานะที่รักษาการเลขาธิการพรรคพร้อมด้วยสสกรรมการบริหารส่วนใหญ่ครับ และก็สมาชิกส่วนใหญ่เนี่ย ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมตรงนี้นะฮะวันนี้เนี่ยผมจึงขอแถลงประณามพฤติกรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็เรียกร้องไปยังทุกกลุ่มว่าถ้าท่านมีจิตสำนึกเพียงพอเนี่ยท่านต้องมาช่วยทำให้ประชาธิปัตย์เดินไปข้างหน้าได้ไม่ใช่ท่านมาเล่นเกมการเมืองเพื่อ หวังตอบสนองความต้องการของใครบางคน
การ สรรหาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ล่มแล้วล่มอีกล่มแล้วล่มอีก นะครับรักษาการเลขาธิการพรรค ก็ออกมาโวยวายประณามการกระทำนะบอกว่ามีเจตนารมณ์ที่จะทำให้การเลือก กรรมการบริหารพรรคนั้นล่ม นะครับการเลือกประธานกรรมการบริหารพรรคล่ม ก็เลยส่งผลทำให้พรรคประชาธิปัตย์ไม่สามารถที่จะ เลือก กรรมการบริหารพรรคใหม่ได้ นะครับ สิ่งที่ตามมานะฮะก็ทำให้เกิดการประณามกันเกิดขึ้น ในขณะที่เสี่ยหนูพรรคภูมิใจไทยก็แบะท่า พร้อมจะไปร่วมรัฐบาล นะฮะแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน นะครับว่าไม่ได้มีการจับมือกัน ระหว่างสองลุง พร้อมจะไปร่วมรัฐบาลได้แบะท่าปุ๊บ อีกวันหนึ่ง นะฮะน้องชายเนวิน ถูกปปชชี้มูล ถูกหวย <laughs> รางวัลที่หนึ่ง ทันทีนะฮะซึ่งก็ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรฮะ ก็ปรากฏว่าสั่งสอบศักดิ์สยามชิดชอบปมที่ดินเขากระโดง นะฮะ ก็จะชงศาลฎีกาฟ้องนะฮะซึ่งเขาก็มีคดีเก่าอยู่อันหนึ่งแล้ว นั่นก็เป็นปัญหาของภูมิใจไทยก่อนหน้านั้นคนของพรรคภูมิใจไทยสามคนนะฮะ ศาลพิพากษาจำคุก สามปีโดยไม่รอลงอาญา นะครับในกรณี ของการ ไปเสียบบัตรแทน นะซึ่งผิดระเบียบ ของสภานะประเด็นที่น่าสนใจคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้น จู่ๆพรรคประชาธิปัตย์ โดยเฉพาะกรรมการบริหารพรรคคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ นะฮะแล้วก็อีกหลายคนน่ะ นะฮะ เอ่อก็ออกมาบอกบอกว่าจะไม่ร่วมกับเพื่อไทยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นการเมืองเป็นยังไงทำไมผูกพันกับพรรคประชาธิปัตย์ได้อย่างไรและเสี่ยหนูทำไมมีสภาพเป็นแบบนี้ เอาละผมอธิบายหุ้นส่วน นะครับ พรรคประชาธิปัตย์ <coughs> ในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย มันมีปัญหาเกิดขึ้น มีการระบุว่าบางคนเนี่ยพยายามเป็นเจ้าของพรรค มีความพยายามตอนนี้ก็จะให้คุณอภิสิทธิ์ กลับมาเป็นหัวหน้าพรรค ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งของคุณชวนนะว่าง่ายเลย นะฮะเพราะเป็นลูกศิษย์คุณชวนเนี่ยคุณชวนปั้นขึ้นมาแต่เด็ก ในขณะที่ เสี่ยต่อนะซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยก็จะเอาคนของตัวเองจากภาคใต้ ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค <coughs> ทีนี้ปรากฏว่า ก็เกิดการสกัดกั้นขึ้นในประชาธิปัตย์ ก็ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะล่มแล้วล่มอีกล่มแล้วล่มอีกบอกจัดให้มีไม่ครบองค์ประชุม นะครับเสี่ยต่อก็โวยวายประณามนะครับสาเหตุหลักๆมันคืออะไร สาเหตุหลักๆก็คือในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย มีบางคนทำตัวเป็นเจ้าของพรรคอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามข้อเท็จจริง นะครับ สอง โดยเขาลืมว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เกิดเมื่อวันที่หก เมษายน สองสี่แปดเก้า นะครับ ซึ่งเป็นวันจักรี เป็นพรรคการเมืองคู่ราชบัลลังก์ นะครับแต่ คนบางกลุ่ม มีหลักคิดเรื่องเสรีประชาธิปไตย หรือประชาธิปไตยต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้เป็นประชาธิปไตย ประชาธิปไตยเสรีประชาธิปไตยประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ คือหลักการปกครองอำนาจรวมศูนย์ฮะ อำนาจรวมศูนย์คือมีคนคนเดียวในการตัดสินใจ นั่นคือประธานาธิบดีฮะ ทำให้พรรคประชาธิปัตย์ จึงมีสภาพอย่างที่เห็น ที่ผ่านมาในอดีต ราวประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะก็เกิดกบฏ สิบ เมษาขึ้นมา ก็มีการเอาคนกลุ่มหนึ่งจาก พรรคประชาธิปัตย์ ออกไปเหมือนจะตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมา จริงๆแล้ว เป็นแผนลาก พวกที่ต้องการล้มล้างการปกครองหรืออดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ออกจากพรรคประชาธิปัตย์ โดยมีการร่วมมือกัน ระหว่าง หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคในสมัยนั้นและ ท่านไกรสรตันติพงศ์รองหัวหน้าพรรค ตัดสินใจวางแผนกันให้ท่านไกรสรเนี่ยหลอกพวกนี้ว่าจะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมา โดยลากพวกคอมมิวนิสต์ลากพวกที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตย ออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็สุดท้ายพอจะมีการเลือกตั้ง ท่านไกรสรก็บอกว่าอ๋อแม่ขอให้มีการวางมือ นะทางการเมืองไม่ลงสมัครเลือกตั้ง และก็ไปทำงานกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ในฐานะ ประธานยุทธศาสตร์ของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ จากวันนั้นในปี สองพันห้าร้อย สามสิบแปด จนกระทั่ง เสียชีวิต หนึ่งในคนที่ถูกลากออกมาคือวีระมุสิกพงศ์ซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการ พรรคประชาธิปัตย์ นะครับ ผมมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะว่านี่คือปัญหาของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับและ พรรคประชาธิปัตย์บางคนก็คงรู้ตัวจึงประกาศว่า จะ ไม่เข้าร่วมกับเพื่อไทย ซึ่งผมเรียนมาตลอดนะการเมืองจะมีสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งเอาเจ้ากับฝั่งล้มเจ้า เกิดขึ้น นะครับ บางคนก็เข้าใจผิด ว่าโอ้ยเนี่ยทหารเป็นคนทำทำแบบนี้ทหารไม่ทำ มันเป็นเรื่องของนักการเมือง ที่มีจิตสำนึกที่แตกต่างกัน นะ พรรคประชาธิปัตย์ตั้งวันที่หกเมษายน ตั้งมาจาก พันโทควงอภัยวงศ์ น้อง นะฮะน้องชายนะ ของราชเทวีพระนางสุรัตนา ในรัชกาลที่หก พูดง่ายๆเป็นพรรคของเจ้า เป็นพรรคการเมืองคู่ราชบัลลังก์ แต่บางคนต้องการจะยึดพรรคประชาธิปัตย์เป็นของตนเองและพรรคพวก เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น หุ้นส่วนพอเข้าใจอะไรไหมฮะ ความวุ่นวายจึงเกิดขึ้น ผู้ใหญ่บางท่าน ถึงกับร้องไห้ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์ ในปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้คนที่รักพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งผมเคยเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ มาก่อนลาออกมาหลายปีแล้ว ควรจะรู้ ทางออกตอนนี้ รักษาการหัวหน้าพรรคอย่างคุณจุรินทร์รู้ตัวหรือยังเห็นว่าวันก่อนไปนั่งคุยกันก็บอกว่ายังไม่รู้เลยสถานการณ์เป็นยังไงไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วบ้านเมืองจะไปทางไหน เพราะไม่เข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นยังไง นะฮะ ก็ผมเรียนนะฮะ ในยุคสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ย มีชีวิตอยู่เนี่ย คนที่วางกลยุทธ์ทางการเมืองที่ว่าซับซ้อนสลับซับซ้อนแล้วเนี่ย คือท่านไกรสรตันติพงศ์ คนที่เป็นประธานสสของพรรคประชาธิปัตย์และเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ <coughs> แต่ในยุคนี้ท่านไม่อยู่ละ พลเอกเปรมก็ไม่อยู่ละ ก็มีคนอื่นเนี่ยใครก็ไม่รู้ วางกลยุทธ์ทางการเมืองที่ลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายมากกว่าในอดีต และเตรียมการสถานการณ์ต่างๆว่าสักวันหนึ่งจะเกิดแบบนี้ มันพิสูจน์คนดี มันบีบหัวใจ มันบีบหัวใจและพิสูจน์คนดี เรามาดูกัน ว่าคนในพรรคประชาธิปัตย์ จะมีใครเป็นคนดี มันจะบีบหัวใจขึ้นเรื่อยๆสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เป็นคนดี กรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์แต่ละคนเป็นคนดีทั้งนั้นนะ แต่โดยส่วนใหญ่ไม่เข้าใจยุทธศาสตร์ทางการเมืองมองการเมืองแค่ตามองเห็นเป็นนักธุรกิจการเมือง เป็นนักเลือกตั้ง โดยไม่เข้าใจว่ายุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขายึดประโยชน์เพียงสิ่งเดียว ชาติ ที่มี พระมหากษัตริย์และศาสนา รวมทั้งประชาชนเป็นสำคัญ เขาไม่ได้มองเลยคุณจะเป็นไอ้นั่นคุณจะมีตำรวจเขาไม่ได้มองเขามองยึดประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ สถานการณ์จนถึงขณะนี้พรรคประชาธิปัตย์จะไปที่ทางไหน ถ้าคนซ้าย คุณอภิสิทธิ์มาไม่ได้ อาจจะถูกต่อต้านเพราะมีกำลังไม่เพียงพอ จะมาฝ่ายขวา คนของเสียต่อ ที่มีไม่กำลังไม่เพียงพอ นะซึ่งจะเกิดความขัดแย้งกันยาวนาน ก็น่าจะพิจารณาคนกลาง อย่างคุณหญิงกัลยาโสพลพานิช นะครับ ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคนั่นหมายความว่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด นะครับและสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับ หากเป็นอย่างนี้ต่อไป นะครับ เดินไม่ถูกฝั่งถูกฝา จะหันไปร่วมกับฝ่ายซ้าย ฝ่ายที่อ้างตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตย ต้องการอำนาจรวมศูนย์ แล้วมีประธานาธิบดีเป็นประมุข จุดจบ ก็เดาเอง นะครับ ส่วน คุณอนุทินชาญวีรกุล นะฮะซึ่งแบะท่าเริ่มเปลี่ยนท่าที สัญญาณทางการเมืองที่ปปชชี้มูลความผิด ศักดิ์สยาม ก็คงเป็นสัญญาณทางการเมืองที่ดีฮะ ถ้าคนเข้าใจการเมืองลึกซึ้งก็จะรู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น ผมเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะ คุณอนุทินเป็นคนดี คุณชวนเป็นคนดีคุณอภิสิทธิ์นี่ดีมากเลย นะครับคุณจุรินทร์ก็เป็นคนดี แต่การเมืองวันนี้ มันต้องแบ่งฝ่ายให้ชัดเจน เพราะสถานการณ์ทางการมันเกี่ยวข้องเรื่องของชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนเป็นสำคัญ มันไม่ได้พูดกันว่าโอ้ยคนนั้นจะเป็นอันนี้คนนี้จะเป็นนั้นมันเป็นเรื่องของชาติจะล่มไม่ล่ม ล้มเจ้าไม่ล้มเจ้า ประเทศจะกลายเป็นสงครามยาวนานสิบปี ประชาชนจะล้มตาย สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนับสิบล้านคนจะต้องตาย ไม่ได้สนใจว่าคุณจะเป็นตำแหน่งโน้นตำแหน่งนี้ตำแหน่งเป็นก็เป็นเรื่องของคุณ ผมต้องเรียนหุ้นส่วนนะ ตัดสินใจกันให้ดี ตัดสินใจกันให้ดี นะครับเพราะการเมืองตอนนี้มันแค่เริ่มต้น มันยังมีเวลาอีกยาว หมอดูหมอเดาฟันธงกันยาสิงหา ก็จะได้นายกรัฐมนตรีผมผมพูดแบบชาวบ้านนะคนบ้านนอกอยู่ไกลๆเลยไม่ได้ ถ้าได้ก็เจ๊ง ถ้าได้ก็หายนะ นะ ผมพูดในฐานะประชาชนนะ ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีราคาไม่มียศไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไรเลย แต่ผมเป็นคนส่วนมาก หกสิบสี่ล้านคน เพราะปัญหาของประเทศวันนี้เป็นปัญหาของนักการเมืองที่ไม่ถึง หนึ่งพัน คน ที่กำลังประทำให้ประเทศเกิดความวุ่นวาย และต้องการแย่งชิงอำนาจ ผมเรียนหุ้นส่วนด้วยความปรารถนาดีโดยเฉพาะคนในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยส่วนมากก็รู้จักผมทั้งนั้นเลย นะฮะ ตั้งแต่ตัวเล็กยันตัวใหญ่ คนเล็กยันตัวใหญ่คนใหญ่ นะครับ ทางออกมี แต่ขอให้ท่านยึดมั่นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนนะครับ ทุกอย่างจะดีขึ้นนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาทรงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ